พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับเช้าๆอย่างนี้นะครับวันนี้ผมมีเมนูดีๆมาฝากท่านผู้ชมด้วยกับพลคาเฟ่นะครับวันนี้เราจะทำขนมหนึ่งตัวแล้วก็อาหารหนึ่งตัวนะครับขนมที่ผมเอามาฝากวันนี้สวยงามน่าตื่นเต้นแล้วก็อร่อยแน่นอนนะครับเป็นอะไรที่หน้าตาดูแปลกไปจากที่ผู้ชมคุ้นเคยนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมขอเวลาเข้าไปเตรียมตัวในครัวแล้วเดี๋ยวครู่หนึ่งเรากลับมาพบกันครับ
พลพรรคนักปรุง
เมนูแรกของพลคาเฟ่ในวันนี้นะครับเป็นเมนูแบบลูกครึ่งเม็กซิกันนะครับ Mango Guacamole Taco นะครับเเราใช้แผ่นนี้ครับ ตอร์ติญ่านะครับเป็นแผ่นแป้งของเม็กซิกันนะครับก็จะเป็นแผ่นดิบๆมาซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปทอดตอนนี้แน่นอนนะครับในเรื่องของการทอดเราก็ต้องใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเอาละครับผมก็ตั้งน้ำมันก่อนนะครับเอาให้ได้อุณหภูมิที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับอ่าละครับค่อยๆทอดลงไปทีละแผ่นนะครับพอแป้งเขาเริ่มฟูนิดหนึ่งนะครับเราหาอะไรกดตรงกลางเดี๋ยวเราจะพับให้เขาเป็นครึ่งนะครับ สีสวยแล้วนะครับเหลืองทองแล้วเราก็เอาขึ้นจากความร้อนได้เลย เพราะว่าสีเขาจะเข้มขึ้นอีกเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ Mango Guacamole กันนะครับปกติ Guacamole เขาก็จะต้องมีอะโวคาโดนะครับแต่วันนี้ผมเพื่อเพิ่มความพิเศษก็ใส่มะม่วงสุกลงไปด้วยนะครับใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอแล้วเราก็ใส่อะโวคาโดนะครับครึ่งลูกครับอันนี้หั่นเป็นเต๋านะครับ แล้วก็ใส่มะม่วงนะครับมะม่วงก็ครึ่งลูกเช่นกัน ที่สำคัญนะฮะหอมแดงอันนี้ประมาณสี่หัวถึงห้าหัวนะครับเราสับเป็นเต๋าๆอย่างเงี้ยนะครับ ใบผักชีสับนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นนะครับเราก็บีบน้ำมะนาวน้ำมะนาวเราใช้ประมาณครึ่งลูกก็ได้ครับ แล้วก็ใส่เกลือกับพริกไทยเล็กน้อย เคล้าให้เขาเข้ากันครับ อันนี้จะเป็น Guacamole แบบเวอร์ชันที่มะม่วงค่อนข้างจะเยอะนะครับจะใส่อย่างอื่นลงไปด้วยก็ได้นะครับมะเขือเทศหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับที่เหลือเราก็เอามาใส่ตัว shell ของเรานะครับเอาละครับแล้วก็ใส่เจ้าตัว Mango Guacamole ของเรานะครับตรงกลางอย่างนี้เลยครับ กดไส้เข้าไปข้างในหน่อยก็ได้นะฮะ จะได้ได้ไส้เยอะๆ แล้วเราก็แต่งด้วยใบผักชีสวยๆเล็กน้อยนะครับด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม Mango Guacamole Taco นะครับเมนูง่ายๆครับเอาละครับแล้ววันนี้ผมก็มีเรื่องราวของกิจกรรมดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับกับเรียนทำอาหารเมนูทูน่ากับ Nautilus Light นะครับท่านผู้ชมส่งฉลากที่ติดอยู่ข้างฝากระป๋องมาตามที่อยู่ที่ขึ้นบนหน้าจอนะครับเขียนเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะมาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับแล้วก็เข้าไปเช็คที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ว่าท่านผู้ชมสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ในสัปดาห์ไหนนะครับเอาละครับในช่วงหน้าขนมที่ผมจะนำมาเสนอวันนี้สนุกแน่นอนจะเป็นเมนูอะไรตอนนี้พักสักครู่ครับ
พลพรรคนักปรุง
เดี๋ยวพลจะทำ Cup Cake ครับเป็นช็อกโกแลตโคน dip Cup Cake หน้าตาจะเป็นยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยๆดูไปดีกว่านะครับอ่ะมาดูส่วนผสมแรกนะครับมีแป้งครับท่านผู้ชมครับแป้งอันนี้ผมใช้ทั้งหมด ยี่สิบห้ากรัมนะครับอ่าใส่ไปเลยแล้วก็มีผงโกโก้นะครับก็ ยี่สิบห้ากรัมเท่ากันนะครับเดี๋ยวเราร่อนนิดหนึ่งนะครับร่อนรวมกันครับ เอาละเรียบร้อยครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอัลมอนด์ป่น สี่สิบ กรัมผสมรวมกันไปเลยนะครับอันนี้เราก็คนกันไว้ นิดหนึ่งนะฮะเรียบร้อยส่วนนี้เราพักไว้ก่อนนะครับเราใช้ไข่ทั้งหมดสี่ฟองแต่เราต้องแยกเป็นขาวและเป็นแดงนะครับส่วนที่เป็นแดงเราใช้ทั้งหมดสี่ฟองนะครับใส่ไปเลย แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายเบเกอรี่นะครับ เดี๋ยวคนนิดหนึ่งก่อนนะครับให้เขาเข้ากันอ่า พอส่วนผสมแน่นดีแล้วนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะครับส่วนที่เป็นไข่ขาวนี่เราก็จะมาตีกับน้ำตาลอีกสี่สิบกรัมครับ อ่าพอเป็นระดับนี้นะฮะ ก็ใส่น้ำตาลส่วนที่สอง เอาครับพอเป็นประมาณนี้นะฮะใส่น้ำตาลส่วนสุดท้ายลงไปครับ ตีจนแน่นเลยนะครับ อ่าดีแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาทุกอย่างมาผสมกันนะครับแต่หลักเกณฑ์ก็คือว่าเนยเขาค่อนข้างจะหนักใช่ไหมครับเราก็จะเอา ส่วนประกอบนะครับที่เป็นไข่แดงเนี่ยลงไปผสมกับเนยก่อนเล็กน้อยให้เขาเบาลงพอเขาเบาลงแล้วถึงเททั้งหมดลงไปผสมกับที่เหลือครับก็ตะล่อมเบาๆนะครับให้เขาเข้ากันหลังจากนั้นนะครับก็เอาส่วนประกอบของไข่ขาวนี่แหละครับลงไปก่อนเล็กน้อยนะครับนี่นะครับตะล่อมให้เขาเบาขึ้นนะครับพอเขาเบาขึ้นแล้วนะครับเราก็เอาส่วนผสมไข่แดงตัวนี้นะครับที่มีเนยอยู่ลงไปผสมกับส่วนประกอบไข่ขาวได้เลยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะไข่ก็จะไม่ยุบตัวเวลาที่มีเนยลงไปแล้วเราก็ใส่ของแห้งที่เราร่อนไว้แล้วลงไป ตะล่อมครับผงโกโก้เนี่ยเขาจะทำให้เค้กค่อนข้างหนักนิดหนึ่งนะครับเราต้องตะล่อมดีๆอีกส่วนประกอบหนึ่งที่จะมาเพิ่มเนื้อสัมผัสให้กับเค้กช็อกโกแลตของเรานะครับผมจะใส่แครกเกอร์ลงไปปกติแครกเกอร์คุณผู้ชมก็ทานกับชากาแฟใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะมาทำ เป็นหน้าขนมนะครับเค้กตัวนี้ของเราเป็นช็อกโกแลตโคน dip Cup Cake นะครับเพราะว่าวันนี้ผมจะไม่ได้ใช้ พิมพ์ Cup Cake นะครับผมจะทำใส่ถ้วยไอติมโคนแบบนี้นะครับเราหาถาดอะไรก็ได้นะครับเอาอลูมิเนียมฟอยล์นะครับมาคุมลักษณะเนี้ยนะครับแล้วก็เอามีดตัดเนี่ยนะครับเป็นรูกากบาทนะครับแล้วเราก็เสียบลงไปอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ มันก็จะทำให้เขาตั้งได้นะครับอ่าแล้วครับเดี๋ยวเรามาค่อยๆหยอดกันเลยผมใช้ถุงบีบช่วยนะครับเพื่อที่จะทำให้การหยอดของเราง่ายขึ้น อ้าว เรียบร้อยพอดีเลยครับเสร็จแล้วก็โรยด้วยแครกเกอร์ที่เมื่อกี้เราบดไว้นะครับ อ่าแล้วครับแล้วก็เอาเข้าเตาอบที่เราเปิดไว้แล้วหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับประมาณยี่สิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ เอาระหว่างที่คอยเค้กนะครับเดี๋ยวเรามาทำตัวเมอแรงกันครับคุณผู้ชมครับเมอแรงที่ผมจะทำนี่เป็นอิตาเลียนเมอแรงนะฮะก็เป็นเมอแรงร้อนเราใช้น้ำหกสิบมิลลิลิตรนะครับใส่ไว้ในหม้อเลยแล้วค่อยใส่น้ำตาลตามลงไปสองร้อยสี่สิบกรัมนะครับ เสร็จแล้วก็ตั้งไฟครับในการทำอิตาเลียนเมอแรงนะครับเราจะใช้น้ำเชื่อมที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดองศานะครับในขณะเดียวกันผมใช้ไข่ขาวทั้งหมดสี่ฟองหรือหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับเราใส่ในเครื่องตีไข่ไว้ได้เลยนะครับครับแล้วเรายังจะไม่ตีเขานะครับเราจะคอยให้น้ำตาลของเราเนี่ยถึงตอนหนึ่งร้อยสิบองศาก่อนแล้วค่อยเริ่มเปิดเครื่องนะครับพอหนึ่งร้อยสิบองศานะครับท่านผู้ชมก็เปิดเครื่องตีไข่ขาวเลยนะครับแรงสุดได้เลยครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วครับท่านผู้ชมครับหยุดความร้อนเขานิดหนึ่งนะครับ นะฮะและเหตุผลที่จะต้องใช้ เนี่ยนะครับสเตนเลสนะครับเพราะว่าเราจะค่อยๆเทน้ำตาลให้ไหลลงไปข้างๆโถอย่างนี้นะครับอันนี้ครับเป็นเหตุผลที่ท่านผู้ชมจะต้องใช้โถตีที่มีลักษณะเป็นสเตนเลสนะครับถ้าเผื่อใช้เป็นพลาสติกพลาสติกจะละลายนะครับ พอน้ำตาลลงไปหมดแล้วนะครับเราก็เร่งความเร็วได้เลยครับ ตอนนี้จะร้อนมากนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราก็คอยจนเขาเย็นลงเป็นอุณหภูมิห้องเราก็จะได้เมอแรงที่มีสีสวยขาวเงานะครับ ขนมเค้กของผมก็ใช้ได้แล้วเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราเอาออกจากเตาดีกว่า เราหยิบออกมาพักนะครับท่านผู้ชมนี่จะเป็นลักษณะนี้นะครับสาเหตุที่เราหยิบออกมาพักนะครับท่านผู้ชมเพราะถ้าเกิดเราวางอยู่ในนี้ตอนที่เขายังร้อนๆเดี๋ยวตัวเวเฟอร์เขาจะนิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราปรับให้เขาเป็นที่อุณหภูมิห้องนะครับในขณะเดียวกันท่านผู้ชมดูนะฮะเมอแรงก็ใช้ได้แล้วแต่เมอแรงเนี่ยเขามีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเรายังไม่ใช้เขาเราต้องปั่นเขาไปเรื่อยๆนะครับตีเบาๆก็ได้ให้เขามีการเคลื่อนไหวเพราะว่าถ้าเกิดเราค้างเขาไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะยุบและฟอร์มเขาจะเสียนะครับเย็นแล้วนะครับผมเอากลับมาวางที่เดิมเพราะว่าทำให้เวลาที่เราบีบจะบีบง่ายนะครับคุณผู้ชมครับใช้หัวบีบแล้วแต่คุณผู้ชมอยากให้เป็น ลายดาวก็ได้จะได้เป็นลายๆนะครับแต่ผมใช้หัวบีบตรงๆนะฮะอยากให้มันมีเอฟเฟกต์ที่ออกมาหน้าตาคล้ายกับไอศครีมนะครับเอาละครับคุณผู้ชมต้องเย็นแล้วถึงกลับมาวางนะครับไม่งั้นตัวข้างล่างมันจะนิ่มเพราะมันร้อนนะครับ ผมสับช็อกโกแลตนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นช็อกโกแลต compound นะฮะช็อกโกแลต compound คือคือเป็นช็อกโกแลตที่มีส่วนผสมของของน้ำมันอื่นๆที่นอกจาก cocoa butter นะครับเพราะว่าเวลาที่ไปเคลือบแล้วเขาจะติดได้นะครับเราก็สับเป็นอย่างนี้นะครับใส่ถ้วยไว้ก่อนแล้วก็มาเข้าไมโครเวฟนะครับ ค่อยๆให้เขาละลายนะครับ อ่า ท่านผู้ชมลองดูนะฮะ ช็อกโกแลต เริ่มละลายแล้วท่านผู้ชมก็ต้องระวังนะฮะอย่าให้ร้อนเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวตอนไปชุบเมอแรงแล้วมัน ติดไม่สวยนะครับอ่ะละครับเหตุผลที่ผมใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าจะได้ประหยัดช็อกโกแลตเดี๋ยวเราจะเอาโคน dip ของเรามา จิ้มในนี้นะนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นหน้าตาของช็อกโกแลตโคน dip Cup Cake นะครับไม่ยากนะครับอาจจะมีขั้นตอนเยอะนิดนึงก็เป็นอีกหนึ่งเมนูจากพลคาเฟ่นะครับสำหรับสูตรขนมในวันนี้นะครับรวมถึงอาหารและขนมเครื่องดื่มทุกอย่างย้อนหลังท่านผู้ชมแวะเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พลฟู้ดมาเฟีย ดอท คอม ครับสัปดาห์หน้าเรื่องราวของอาหารดีๆยังมีอยู่นะครับจะเป็นเรื่องราวของอาหารอะไรพบกันสัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ